ทำยังไงกับทุนการศึกษารับแล้วทำยังไงนะครับเดี๋ยวพี่เดียจะเรียกนะนักเรียนมาทีละหนึ่งโรงเรียนนะครับก่อนที่จะรับเนี่ยครับน้อมไหว้นะท่านพระครูปุญญาพิสารเจ้าของทุนไหว้พระไหว้ระดับไหนครับ หน้าอกเหรอ ไหว้พระไหว้ระดับไหนหัวแม่มืออยู่ที่ไหน ที่ปากไม่ใช่หัวแม่มืออยู่ตรงไหนไหว้พระ ระหว่างคิ้วเก่งมากนะครับไหว้พระหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วน้องผู้ชายเนี่ยสามารถรับต่อมือกับพระอาจารย์ได้เลย น้องผู้หญิงทำยังไงครับ น้อมไหว้แล้วก็แบมือ ลูกผู้หญิงโอเคไหมลูก ลูกผู้หญิงที่จะรับทุนกับพระอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวน้อมไหว้แล้วก็แบมือรับนะครับน้องผู้ชายเนี่ยน้อมไหว้แล้วก็รับได้เลย นะครับ นะก็คงจะเรียบร้อยทุกส่วนเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีในการมอบทุนการศึกษาก่อนนะครับมีโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะสามสิบทุนโรงเรียนวัดดีหลวงสิบห้าทุนโรงเรียนวัดนางเล่าสิบห้าทุนโรงเรียนวัดทุ่งบัวสิบห้าทุนโรงเรียนบ้านแหลมหาดสิบห้าทุนโรงเรียนวัดอ่าวบัวสิบห้าทุนโรงเรียนวัดแหลมบ่อท่อสิบห้าทุนโรงเรียนวัดตโนดด้วนสิบห้าทุนโรงเรียนชุมชนวัด โรงเรียนชุมชนวัดเชิงแส สิบห้าทุนโรงเรียนบ้านรัดปูนสิบห้าทุนโรงเรียนวัดเขาอ้ออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงสิบห้าทุนวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะ สามสิบทุนวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะสามสิบทุนทุนการศึกษาระดับปริญญาเอกหนึ่งทุนทุนการศึกษาระดับปริญญาโทหนึ่งทุนผู้สอบผ่านนักธรรมชั้นโทหกทุนและผู้สอบผ่านนักธรรมชั้นตรีห้าทุนวันนี้รวมในการมอบทุนการศึกษาทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทถ้วน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน สี่พัน บาทถ้วนอนุโมทนาบุญกับท่านพระครูปุญญาพิสารและญาติธรรมครับสาธุ อ่าเดี๋ยวได้รับทุนแล้วเนี่ยให้ไปซื้อแล้วก็อุปกรณ์นะกินจ่ายกับอุปกรณ์การเรียนห้ามไม่ผู้ปกครองไปซื้อเบอร์นะงวดหน้าเนี่ย นะนะครับให้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนชุดและก็สิ่งของที่เกี่ยวเนื่อง กับการศึกษา นะครับรับทราบทุกคนนะครับ ทราบไม่ทราบ อ่าเก่งมากอ่านั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆนะจะถึงเวลาแล้ว เอามือตั้งผู้หญิงเอามือขวาทับซ้ายตั้งที่หน้าตักผู้ชายเอามือซ้ายมือขวาตั้งที่หัวเข่าหน้าขา อ่าจะได้มีมารยาทจะได้เรียบร้อยโอเคนะครับ พร้อมหรือยัง อ่าถ้าไม่พร้อมก็รอบโรงเรียน พร้อมหรือยังครับ อ่าโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับนะจะได้นั่งประจำที่นะเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีในการมอบทุนการศึกษาโดยท่านพระครูปุญญาพิสารเจ้าคณะอำเภอสทิงพระเจ้าอาวาสวัดพะโคะ จะได้มอบทุนการศึกษาเนื่องในวันกตัญญูอุทิศถวายบูรพาจารย์นะครับ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวน้องจะอ่านก็ได้ทุกคนก็ได้หรือไม่ก็ได้
เดี๋ยวอ่านไปทีแล้วไม่เป็นไรมีเวลาอยู่
อ่านะ นั่นแหละก็คือว่า
ได้ครับ
กันเหนื่อยไม่ใช่อะไรเพราะมันหลาย
นั่นเลยโอเคได้ได้ ได้ได้โอเค
หลายทีแล้ว
พร้อมไหมพี่นะ พร้อมยังนี้ อ่าชุดที่หนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะได้เข้าสู่พิธีในการมอบทุนการศึกษา วันกตัญญูบูรพาจารย์เพื่อจะได้ทำบุญอุทิศถวายให้กับอดีตเจ้าอาวาสวัดพะโคะและผู้มีอุปการะคุณต่อวัดพะโคะทุกท่านนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ
ขออภัยขออภัยโรงเรียนวัดเขาอ้อก่อนเข้ามารับแทนไม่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 มีรายชื่อตรงต่อไปนี้ประกาศเลยโรงเรียนวัดเขาอ้อ
ครับชุดที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญน้องนักเรียนนะครับจากโรงเรียนวัดเขาอ้อนะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับสิบห้าคนเข้าแถวได้เลยครับ อ่าตัวแทนนะครับเรียนเชิญนะลูก ครับ ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกที่โรงเรียนเดี๋ยว โรงเรียนวัดเขาอ้อนะครับของคุณครู ปัตตวีแสงชาตรีนะครับนะนำน้องๆนักเรียนมาวันนี้นะครับเป็นตัวแทนนะครับ รับที่เหลือไปเรื่อย อาเชิญครูขมไปรับที่รับแทนที่เหลือนะครับจะได้พาไปมอบที่โรงเรียนนะครับ
นี่โรงเรียนบ้านแหลมหาด standby แล้ว
โรงเรียนบ้านแหลมหาดนะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ให้น้อมไหว้ก่อนน้อมไหว้ไม่ต้องนั่งนะน้อมไหว้แล้วรับผู้ชายต่อมือกับพระอาจารย์ได้เลยผู้หญิงแบมือนะครับ
แต่เดี๋ยวโรงเรียนบ้านแหลมหาดโรงเรียนที่เหลือนะคือรับเสร็จกลับได้เลยเหลือยกเว้นแค่สามโรงเรียน
ครับ
สมเด็จเจ้าพระโคดี
เดี๋ยวสามโรงเรียนรับเสร็จมีโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะอยู่ต่อ
ดีหลวง
ดีหลวงอยู่ต่อ
วิทยาการอาชีพอยู่ต่อ
วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะอยู่ต่อสามโรงเรียนนะครับ อันนี้โรงเรียน บ้านแหลมหาดนะครับ อ่าโอเคน้องเข้าแถวไปได้เลยครับ เด็กชายกรพีสวัสดิรักษาเด็กชายทาวินวงวาสนาเด็กชายณรงค์ฤทธิ์อโนทิพย์เด็กชายพานุกูลบุญชูเด็กหญิงสุพิชยาสังขาวเด็กหญิงละอรัตน์โตคตเด็กหญิงปวิชยาเกตแก้วเด็กหญิงฐานิดาทิพรองพลเด็กชายพีรัชชัยบุญสิริเด็กหญิงโชติกาสุขสวัสดิ์เด็กชายสุทธินัยเส้งอั้นเด็กชายสรวัตรสุวรรณรัตน์เด็กชายถัปปนนท์บัวแก้วเด็กชายธีรเมธยอดศรีเด็กชายปรเมศหนูแก้วนะครับจากโรงเรียนบ้านแหลมหาด โรงเรียนต่อไปนะครับ โรงเรียนวัดอ่าวบัว อ่าวบัวไม่ลูกชุดเขียวนี้ อ่าเดี๋ยวอ่า โรงเรียนวัดอ่าวบัวนะครับ อ่าวบัวเนี่ย ผ้าอ้อมสีเขียวเอาไม่ใช่ผ้าอ้อม ผ้ากันเปื้อนขอไป ชุดอนุบาลเออผ้าอ้อมหมอหม้อเดียวกันโรงเรียนวัดอ่าวบัวเด็กชายธนพลขุนจันทร์ น้องไว้ได้รับเลยลูกอ่าเรียบร้อยสวยงามมากเด็กชายชยานนท์ด้วงทองเด็กหญิงกฎชมนช่วยเจริญเด็กหญิงกมลชนกอินทรนนท์เด็กชายธีรพงศ์กาลานุสนเด็กชายกิตติคุณช่วยวงเด็กชายอัครเดชช่วยประคองเด็กหญิงณัชยาสะอาดเด็กชายณเดชน์มณีรัตน์เด็กชายกฤติเดชกามูจันดีเด็กชายธัญชนกบุญ รัติเด็กชายกันตพิษแซ่อื้อเด็กชายภูมินชุมเอียดเด็กหญิงสิริพรเสนแก้วเด็กหญิงกนิษฐาสุวรรณมาลา อาจบนะครับของโรงเรียนวัดอ่าวบัว ต่อไปโรงเรียนวัดแหลมบ่อท่อนะครับโดยผู้อำนวยการชนิการดาชูจินดา แหลมบ่อท่อนะครับเด็กชายโชติพลสุวรรณมณี เด็กหญิงกุลธาราเพ็ญแก้วเด็กชายราเชนทองแก้วเด็กหญิงเด็กชายณรงค์ศักดิ์หนูช่วยเด็กชายวุฒิพัฒน์แก้วใหม่เด็กชายบุญญากรสุขแดงเด็กชายชัชนนท์จันทวงศ์เด็กหญิงสมฤดีนินแสงเด็กหญิงกัญญารัตน์เพ็ญจันทร์เด็กหญิงอาลิสาช่างเหล็กเด็กชายธนวัฒน์เรืองฤทธิ์เด็กหญิงจุธามาศชุมเอียดเด็กชายวีรศักดิ์หนูช่วย เด็กหญิงสุชดาจันทวงศ์เด็กชายยงยุทธทองชุม อ่าโรงเรียนต่อไปโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนวัดทุ่งบัว เดี๋ยวโรงเรียนนี้จบก่อนนะครับ เดินไปเลยครับโรงเรียนวัดทุ่งบัวโดยนางพุ่มพวงสังพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งบัวนะครับเด็กชายปัญญวัฒน์ชัยฤทธิ์เด็กชายวัชรินทร์มุสิกรัตน์เด็กชายวรรณชัดวรรณณัฐเทพศรีเด็กหญิงกัญญาวีหัตถธรรมนูญเด็กชายณัฐฐากรแก้วบริสุทธิ์เด็กหญิงสิรินาถสมศรีเด็กชายปุณณพัฒน์สิริเด็กหญิงณทิตาทุมพันธ์เด็กหญิงอดิสาสุขมีเด็กชายสุภวิทย์แซ่เล้าเด็กชายกิติศักดิ์แก้วบริสุทธิ์เด็กหญิงวนัชยาเทพศรีเด็กชายวรพาสดำหนูเด็กหญิงตุลยดาแสงสีเด็กหญิงวิริยากู้เส้งจากโรงเรียนวัดทุ่งบัวสิบห้าทุนนะครับ ต่อเดี๋ยวถ้ามีเด็กหญิงชื่อชื่อวิราสินีนะครับมารับที่คุณนายพี่บีอีกหนึ่งพันนะ นะเพราะว่าชื่อซ้ำกับเจ้าภาพนะถ้ามีชื่อวิราสินีเนี่ยมารับอีกหนึ่งพัน โรงเรียนวัดตโนดด้วนนะครับเด็กหญิงสุพิชยาปล้องอ่อนเด็กชายธนกฤษอินทจักรเด็กชายศิรวิทย์พรหมนาเวศเด็กชายบุญญากรชำนาญงามเด็กชายปวริเด็กชายปวริสาเพ็งปานเด็กหญิงเกวลินเขียนวารีเด็กชายนิตติกรบัวแก้วเด็กชายโรจนพัฒน์สวยงามเด็กชายพีรพัฒน์คงจริงเด็กชายนิชคุณโพธาวรเด็กชายภควัฒน์คงเอียงเด็กชายกฤตภาสสัตตาดำเด็กชายนัชนนท์สนแหละเด็กชายการุณทองฉิมเด็กชายทีธรรมตันติพงศ์ ชื่อสุดท้ายชื่อสวยมากเด็กชายทีธรรม ตันติพงศ์นะครับจากโรงเรียนวัดตโนดด้วน ชุดต่อไปจากโรงเรียนชุมชนวัด ฮะ เดี๋ยวนะครับชุดต่อไปจากโรงเรียน วัดนางเล่านะครับโดยนางปรารถนาพลศรีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางเล่านะครับเด็กชายภัทรกรหวาหลำเด็กหญิงมัสรินทรพิษเด็กชายฟาฮัดสามารถเด็กหญิงฟาเซียแดงแก้วเด็กชายอาบิบวะเจดี เด็กหญิงนัสรีนนิยมเดชาเด็กชายนนทประวิทย์สัจจาพันธ์เด็กชายณัฐภูมิตำภูเด็กชายอนาวินสังครัตน์เด็กชายฉัตรปรินชื่นอุราเด็กชายสุทธิพงษ์ตำภูเด็กชายสราวุธระวังวงเด็กหญิงบันทิตาจันทรังสีเด็กชายอาชิตะอโนชิเอ๊ะเด็กชายอาชิตะปิ่นแก้วเด็กชายปวริศบุญอินนะครับจากโรงเรียนวัดนางเล่าสิบห้าทุน ต่อไปชุมชน โรงเรียนอะไรลูกตรงนี้ โรงเรียนชุมชนวัดเชิงแส ใช่ไหมลูก อ่าเดินไปเลยครับเด็กหญิงสุการดาปานแก้วเด็กชายชนาทิพย์แก่นบุญ อ่าเดินไปเลยลูก เด็กชายธนเดชชัยสาลีเด็กหญิงณัฐนิชารัตนสุวรรณเด็กชายปิยวัฒน์ชุมภูทองเด็กชายณัฐสิทธิ์สุราทโก เด็กชายพานุพงษ์พร้อมมูลเด็กหญิงรัชดาชัยสาลี เด็กชายกฤตธรรมศรีมงคลนะครับรูปนี้บวชเป็นสามเณรอยู่นะครับเด็กชายกฤตธรรมศรีมงคลบวชเรียน เด็กหญิงชนทิชาจีระโรเด็กหญิงกฤจพันธ์สวยงามเด็กหญิงสศิมาน้อยกูดเด็กหญิงบุญนิสานวลแป้นเด็กหญิงเปรมสุดาจันทรและเด็กชายกิตติกรหัตถธรรมนูญ โรงเรียนชุมชนวัดเชิงแสนะครับสิบห้าทุน ต่อไปโรงเรียนบ้านรัดปูนนะครับ อันนี้ชุดกันผ้ากันเปื้อนเนี่ยจะลายๆหน่อยโรงเรียนนี้นะครับอ่า เด็กชายพงศิษฐ์หนูยิ้มซ้ายเด็กหญิงไอรินแก้วทองมาเด็กหญิงสุธิสาบุญมีศรีเด็กหญิงณัฐการขำเกื้อเด็กหญิงนิพาดาเพ็งดำเด็กชายนนเด็กชายนันทพัฒน์ประไทยมณีเด็กชายเรืองเดชทองดีเด็กหญิงบุญญาพรกลิ่นเกษรเด็กชายภัทรพงษ์ชัยสาลีเด็กหญิงช่อฟ้าเพชรชาติเชื้อเด็กชายกุศลวัฒน์ทองรักเด็กชายณัฐพัฒน์เรืองช่วยเด็กชายธนบดีแก้วมณีเด็กชายธนเดชคงเอียงและเด็กชายธีรเดชบัวคลี่นะครับจากโรงเรียนบ้านรัดปูนสิบห้าทุนนะครับ ลำดับต่อไปโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะนะครับ โรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะนะสามสิบทุนนะครับเด็กหญิงกันกมลภูลศรี นะครับ อะ รองนายกเป็นผู้มอบ อาเรียนเชิญท่าน รองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลนะครับพี่โชคชัย นะครับเป็นผู้มอบนะครับ อายืนตรงกลางได้เลยพี่ตัวเดียวโอเค อ่าเดี๋ยวของนายกสิบทุนนะครับน้องต้นจำด้วยนะครบสิบคนแล้วแต่เดี๋ยวเปลี่ยนคนใหม่ เด็กหญิงกันกมลภูลศรีอาจัดจะได้เรียบร้อยก่อนจะได้ถ่ายรูปสวยตัวเดี๋ยว เด็กหญิงพลอยลลินธิดาเด็กหญิงนัทนิชาจำพฤกษ์ ไอไอเด็กยืนรับไปดีที่ ไอเด็กยืนรับไปดีต้น ไอไอขนานกับพรมตัวเดี๋ยวจะได้อ่า เด็กหญิงนัทธิดาจำพฤกษ์เด็กหญิงละลิดาช่วยยกเด็กหญิงนุสรามุสิรังสี เด็กหญิงสรัญญาธรแดงปกเกล้าเด็กหญิงสิริกรชูมณีเด็กหญิงอาทิตยาประเสริฐเด็กหญิงพิชยามนเพชรบุรี และเด็กหญิงอัญชิสาแก้วงามขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมพลไว้ณโอกาสนี้นะครับ เป็นเจ้าภาพทุนการศึกษา ลำ